สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nimda Variety Channel นะคะ คลิปนี้เรามาอัปเดตภาพงานก่อสร้างทางรถไฟทางคู่สายอีสานกันบ้างนะคะ เป็นช่วงมาบกระเบาไปถึงชุมทางถนนจิระ ซึ่งอัปเดตและเผยแพร่โดยบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์นะคะ โดยมีภาพการก่อสร้างโครงการรถไฟทางคู่ ซึ่งก็จะเป็นภาพอัปเดตการก่อสร้างสัญญาที่ 3 งานอุโมงค์รถไฟและสัญญาที่ 1 นะคะ ช่วงมาบกระเบาไปถึงคลองขนานจิต ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมฝีมือการก่อสร้างของผู้รับเหมาไทยกันเลยค่ะ มาเริ่มอัปเดตกันที่งานอุโมงค์รถไฟนะคะ ซึ่งเป็นสัญญาที่ 3 ของโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ช่วงมาบกระเบาไปถึงชุมทางถนนจิระค่ะ เป็นโครงการก่อสร้างอุโมงค์รถไฟทั้งหมด 3 แห่งนะคะ ระยะทางรวม 8 กิโลเมตร ระยะเวลาก่อสร้าง 51 เดือน ณ เดือนกรกฎาคม 2565 นะคะ มีความก้าวหน้าของงานคิดเป็นร้อยละ 91.56 ค่ะ งานอุโมงค์ณปัจจุบันนะคะ ตอนนี้ก็ขุดเจาะทะลุทั้งหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ ปัจจุบันก็อยู่ระหว่างดำเนินงานก่อสร้างโครงสร้างผนังคอนกรีต งานรางรถไฟ งานระบบไฟฟ้า เครื่องกล โดยในอุโมงค์แห่งที่ 2 และ 3 เนี่ยคงเหลือเฉพาะงานระบบไฟฟ้า เครื่องกลนะคะ โดยตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะเสร็จสิ้นในเดือนสิงหาคมปี 2565 ค่ะและสำหรับอุโมงค์ที่ 1 ซึ่งมีระยะทางยาวที่สุดประมาณ 5.2 กิโลเมตร อยู่ระหว่างเร่งรัดงานก่อสร้าง อัปเดตงานก่อสร้างของโครงการรถไฟทางคู่ช่วงมาบกระเบาไปถึงชุมทางถนนจิระสัญญาที่ 1 นะคะ คือช่วงมาบกระเบาไปถึงคลองขนานจิต เป็นโครงการก่อสร้างทางรถไฟทางคู่ระยะทางรวม 58 กิโลเมตร แบ่งเป็นทางรถไฟยกระดับ 5 กิโลเมตรค่ะ และทางรถไฟระดับพื้นดิน 53 กิโลเมตร มีงานก่อสร้างสถานีรถไฟทั้งหมด 7 สถานี งานก่อสร้างโครงสร้างเพื่อแก้ปัญหาจุดตัดระหว่างทางรถไฟและถนน ประกอบด้วยสะพานข้ามทางรถไฟรูปตัวยู งานอุโมงค์ลอดใต้ทางรถไฟ งานสะพานลอยคนเดินข้าม และรถจักรยานยนต์ข้าม และก็มีงานระบบระบายน้ำ งานรั้วตลอดแนวเส้นทางของโครงการค่ะ ระยะเวลาก่อสร้างของโครงการอยู่ที่ 58 เดือนค่ะ มีความก้าวหน้า ณ เดือนกรกฎาคมปี 2565 คิดเป็นร้อยละ 95.09 ค่ะ เห็นภาพอัปเดตการก่อสร้างรถไฟทางคู่สวยๆ แอดมินก็อดไม่ได้ที่จะนำมาแชร์และนำมาฝากทุกท่านนะคะ ยิ่งเป็นฝีมือของคนไทยแล้วก็อยากจะแชร์ให้ทุกท่านได้เห็นกันค่ะ แล้วทุกท่านล่ะคะ คิดเห็นเป็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ และถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nimda Variety ด้วยนะคะ และถ้าท่านไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆจากช่องของเราก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้เลย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจกันเสมอมานะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.